สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้มาพูดเรื่องประกัน แต่ว่าจะมาพูดเรื่องแป้งค่ะ เนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ยก้องจะใช้แป้งตลับนี้นะคะ Maybelline New York Fit Me นะคะ ก็เป็นแป้งตลับนี้เบอร์ สามหนึ่งศูนย์ แต่ปัญหาตอนนี้ที่กลุ้มอกกลุ้มใจมาหลายวันเนื่องจากว่าแป้งมันกำลังจะหมด แล้วก็ไปหาซื้อเบอร์ สามหนึ่งศูนย์ เนี่ย ก็คือไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเบอร์ สามหนึ่งศูนย์ เลย เราก็เลยกลุ้มอกกลุ้มใจนะคะว่าเอายังไงดี ถึงกับเข้า Shopee <laughs> หาแล้วก็ไม่มีนะคะ ก็เลยไปที่ร้านใน Shopee เนี่ยค่ะของ Maybelline นะคะ แล้วก็ถามกับแอดมินเขาว่าเบอร์ สามหนึ่งศูนย์ ยังผลิตหรือเปล่า หาได้ที่ไหนบ้างก็บอกว่าเลิกผลิต คำตอบที่ได้ก็คือเลิกผลิตนะคะ แล้วก็ทางแอดมินเนี่ยก็ได้แนะนำว่าให้ลองใช้เป็นเบอร์ หนึ่งสองแปด เพราะว่าจะใกล้เคียงกับ สามหนึ่งศูนย์ ได้ยินเช่นนั้นก็เลยคิดว่าอ่ะ เราอย่าขวางทางลมนะคะ ในเมื่อเขาเลิกผลิตก็ต้องยอมลองเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ วันนี้ก็เลยไปซื้อ หนึ่งสองแปด มาแล้ว หนึ่งสองแปด เนี่ยเขาบอกว่าเป็นของผิวสองสี ก็คือสีขาวตรงแก้มกับสีดำตรงใต้ตา หน้านี่ก็คือบริสุทธิ์มากเพราะว่าไปฟิตเนสมาแล้วก็ล้างหน้าเรียบร้อยนะคะ ทาครีมเฉยๆเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาลองทาสองสีดูว่ามันจะเป็นยังไง ก่อนอื่นแกะตลับนี้ออกมาแล้วนะคะ ตลับใหม่สวยมาก มีแบบโลโก้แบบเออเป็นแถบอย่างนี้นะ ก็เทียบดูกับของเดิมเนาะ นี่ อ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ อุ๊ย แป้งหล่น <laughs> แป้งแตกแล้วนะ <laughs> อันนี้คือแบบเดิม อันนี้คือแบบใหม่นะคะ แล้วก็ที่ชอบมากๆคือด้านหลังอะ อันนี้เขาเป็นความแบบมันวาวนะ อันนี้เขาจะเป็นสีดำเนาะ แต่อันนี้เขาจะเป็นความแบบสีเงินวาวๆ แล้วที่เห็นเป็นเขียวๆนี่คือมันสะท้อนกับไฟ ไฟพัดลมของกล้องนะ เราจะมาเริ่มหน้านี้นะ หน้าฝั่งขวาเนี่ย เนี่ยฝั่งขวากล้องเนี่ย ด้วยเบอร์ สามหนึ่งศูนย์ อันเดิมนะคะ ต้องแกะระวังมากเพราะว่ามันแตกแล้วค่ะ <laughs> แป้งแตกแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าแป้งแตกแล้วนะคะ แตกแล้วช่างมันค่ะ เพราะวันนี้เราซื้อตลับใหม่แล้ว เอาหวีนะคะ <laughs> อุ๊ยหวีไม่ได้เอาผมออกเลย เอาหวีเนี่ยทุบเนี่ยมันแตกมากกว่าเดิมเลยค่ะ จะได้ออกมาเยอะๆ <laughs> พับนี่ก็คือไม่ได้ล้างนะคะ แต่ใช้คนเดียวไม่เป็นไรหรอก อ่ะ ครึ่งหน้า หายากจังเลยนะคะ ครึ่งหน้า ทายากนะคะ ไม่ใช่ทายาทนะคะ ถ้าทายาทคือผู้รับมรดก ซึ่งถ้าคุณทำประกันก็คือยกให้ลูกได้ โอ๊ยขายของอีกแล้ว ขายตลอด วิธีการทาแป้งเนี่ย จริงๆเขาบอกให้ให้กด ไม่ชอบกด ชอบถู เอาแบบที่เราสบายใจค่ะ อะไรทำแล้วสบายใจแล้วมันออกมาสวยก็ทำไปเถอะเออ ได้ตาต้องยำๆหน่อย ขี้ตาก็ต้องเอาออกปะ อืมตบๆไป ไปไปไปเลย นี่คอด้วย เฮ้ย มันต่างกันเลยอะสองด้านอะ เพราะด้านนี้ยังไม่ได้ทานะคะ คุณคะ ใช้เถอะค่ะ Fit Me ด้านเดียวก็เปลี่ยนผีเป็นคนได้ <laughs> ด้านเดียวก็เปลี่ยนผีเป็นคนได้แล้วนะคะอุ้ยหน้าแบบ คนละอย่างเลยอะ นี่เคยเห็นรายการทีวีป้าเวลาเขาขายแป้งเขาจะบอกเฮ้ยลูกขุมขนหายไปเลยนี่เธอดู เธอดูเธอดูเธอดูดูเห็นกับตาฉันจะไม่ตัดต่อตอนทาแป้งเลยเอาล่ะเราจะมาเปิดตลับ ใหม่นี้นะคะ อุ้ย เขาเป็นพับสีดำ อืมนี่ ซ้อนเข้าไปอีกเห็นครีมย้อมสีผมดิฉันเลย <laughs> อุ้ยภาพนี้เก๋จังเดี๋ยวทำนิ่งๆก่อนจะแคปจอ อืม เกาก็จะมีอันเกาก็จะมีว่ะเกาอะ <laughs> เขาก็จะมีแผ่นกันเปื้อนมาให้นะคะของกระจกแล้วก็ฉีกออกก่อนนะคะลอกออกเนาะปรื๊ดนะคะเรียบร้อยเป็นพลาสติกนะคะเรามาลองนะคะอันนี้เบอร์หนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปดแล้วนะ เวลาทาก็จะทาจมูกก่อนนะคะ แล้วก็ไปจริงๆไปตาเนาะแต่เมื่อกี้ฟากนู้นเราไปหน้าผากก่อนใช่ไหมคะ ปกติจะทาจมูกแล้วก็มาตานะคะ ตาก็อาจจะซ้ำหน่อยเพราะว่าเป็นคนที่ตาคล้ำนะคะ แล้วก็ไปหน้าผาก หมักแก้ม เอาว่ามันเข้มไปไหมอ่ะ หรือเราควรไปซื้อเบอร์ สว่างกว่านี้เบอร์หนึ่งไหม คือหนึ่งสองแปดเนี่ยเป็นผิวสองสีใช่ไหม เฮ้ย ใช่เปล่า มันจะมีขาวขาวชมพูขาวเหลือง เนื้อชมพูเนื้อเหลือง หรือพูดผิด หรือพูดผิด เดี๋ยวต้องแก้ให้เขาหรือเปล่าเนี่ย นี่ อ่ะ อันนี้เรียบร้อยนะคะหนึ่งสองแปด ต่างไหม ด้านนี้สว่างกว่าเนาะ ทั้งที่ด้านนี้โดนแสงนะอ่ะลองเอาแสงมาตรงๆนี่คือแสงผีนะ อย่างนี้ก็คือไม่เห็นหน้าไงเออ อ่ะ อ่ะลองดูรอบๆฟืบ ก็ไม่ต่างกันมากนะ โอเคนะ โอเคมาคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองว่าหน่อยสิว่าแบบเอออันไหนดีกว่ากันอันนี้ กับอันนี้อันนี้หนึ่งสองแปดอันใหม่อันนี้สามหนึ่งศูนย์อันเดิมหาสามหนึ่งศูนย์หาซื้อไม่ได้แล้วไงยังไงก็ต้องเปลี่ยนเนาะ ถูกแล้วค่ะหนึ่งสองแปดนะคือผิวสองสีส่วนสองสองแปดที่เข้มกว่านี้คือผิวสีน้ำผึ้งซึ่งกล้องอ่ะไม่เอาอยู่แล้ว ตอนนี้เขาจะมีหกสีนี้นะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์เราเราว่ามันขาวไป หนึ่งหนึ่งแปดก็ขาวไปหนึ่งสองศูนย์ก็ขาวไปทีนี้ตอนที่เล็งอ่ะเล็งหนึ่งสองสามกับหนึ่งสองแปด นะคะเพราะสองสองแปดก็น่าจะเข้มไปสำหรับกล้องเนาะหนึ่งสองสามคือสีเนื้อโทนเหลืองหนึ่งสองแปดคือผิวสองสีนะคะวันนี้เลือกหนึ่งสองแปดมาอ่ะลองดูกันหน่อย โอเคไหมใต้ตาดำอย่าไปแคร์นะคะ แต่ใกล้ๆไฟก็ช่วยได้อืม ก็โอเคนะ ส่วนตัวยังชอบด้านนี้เพราะมันรู้สึกบางกว่าเนาะแต่ว่า ไม่เป็นไรนะคะ ในเมื่อเขา เขาไม่ทำขายแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนสีนะคุณ สวยอะ คือความสวยอะ เออ โพสยังไงดี ทำตัมเนลก่อน สวยอะ เออต้องให้เห็นมือถือตัวเองอย่างนี้มันจะได้ดูแบบ ซ้อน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 เอ้ย จะบอกฉันดูอะไรอยู่นะฮะ สรุปมาต้องตัดสินมา อันนี้ยังไงเขาก็เลิกทำเพราะฉะนั้นมันหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะเบอร์นี้ คิดว่าโอเคก็น่าจะลองใช้เป็นเบอร์นี้ไปก่อนนะคะ แล้วถ้าใครบอกว่าหน้าดำหน้าลอยก็ค่อยว่า ถ้าหน้าลอยคือฉันต้องใช้สองสองแปดมันจะเข้มไปนะ แต่เดี๋ยวขอดูใกล้ๆอีกทีสิอืม แต่นี้เราก็ว่าเข้มไปนิดนึงนะ เนาะ ลองเปิดสองสีเทียบกันสี <laughs> ดูยากอ่ะ ก็ต้องดูที่หน้านี่แหละเนาะ คิดว่า วันนี้พอเปรียบเทียบอะค่ะ มันก็อาจจะรู้สึกแบบในใจนิดนึงว่าเราชินกับของเดิมเนาะ แต่เดี๋ยวยังไงก็ต้องลองเปลี่ยนเป็นแบบสีใหม่นะคะ แล้วก็ลองใช้สีใหม่ดู แต่ถ้าสีใหม่ใช้ไปสักพัก ถ้าใจยังไม่มาก็เดี๋ยวลองซื้ออีกเบอร์หนึ่งที่ มันสว่างขึ้นอะแล้วลองมาเทียบกันดูอีกทีก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จบคลิปรีวิว Maybelline New York กันแค่นี้นะคะ ใช้แล้วเหมือนได้ไปอเมริกาเลยนะคะ <laughs> เพราะว่านี่คือ Fit Me Maybelline New York นะคะ เบอร์หนึ่งสองแปดนะคะ ก็ลองไปเลือกเฉดสีที่เหมาะกับหน้าคุณดูนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ จริงๆปัญหามันคือตอนเนี้ยมันคือโควิดไงเขาก็ไม่มี tester เราก็เลยต้องซื้อมาเลย ซื้อมาลองที่บ้านเลย แต่ก็สวยอ่ะ คือคนพอมันสวยทำอะไรมันก็สวยไป วิ่งยังอยู่เหรอคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ช่องนี้มีทุกอย่างเลยค่ะ ประกันความงามของตัวเองอการกิน การเที่ยวมีหมดเลย กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆ สวัสดีทีค่ะ บาย